น้องมีความน่ารักมากจริงๆ คือใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองอีกแล้วนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลูกแพรอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ แพรก็กลับมากับคอนเทนต์กระเป๋าอีกแล้วค่ะ แต่ว่าแบรนด์ที่แพรจะนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละที่แบบดังมากๆเลยนะ ก็คือ boyy นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าใบนี้นะคะของแพรจะเป็นรุ่น Romeo นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่แบบค่อนข้างจะฮิตเลย แล้วก็เป็นน้องกระเป๋าใบจิ๋วนะคะใบเล็กแค่นี้เองอะคือน้องนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะใบจิ๋วใช่ไหมแต่ว่าคนก็ยังซื้ออยู่เพราะว่าความน่ารักของน้องนั่นเองนะคะ คือแพรเห็นร้านเสื้อผ้าใน IG หลายร้านเลยเขาก็ใช้สะพายเป็น prop เวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ ถึงแม้ว่าจะใส่ของไม่ได้ ก็บอกแหละว่ามันน่ารักนะคะ แพรก็เลยถือโอกาสนำน้องมารีวิวนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าใบนี้นะคะ แพรไม่ได้ซื้อเองนะคะ ก็มีพี่ๆที่ออฟฟิศก็คือซื้อให้เป็นของขวัญแพรก็แบบ ซึ้งใจมากเอาจริง ใบนี้นะคะก็คือราคา 12,500 นะคะ แต่ว่าใบนี้ที่แพรมีอ่ะมันจะเป็นสายโซ่เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้นะก็คือจะมีรุ่นที่เป็นสายสะพายเป็นสายหนังด้วยนะคะ ซึ่งใบนั้นอ่ะจะราคาเบาลงไปอีกนิดนึง จะราคาที่ 8,500 บาท แล้วก็แบบมีหลายสีให้เลือกมากๆ อันนั้นอ่ะแพรเห็นคนใช้เยอะมากเลยนะ ก็เพื่อนๆสามารถลองไปดูกันได้นะคะ นี่ไม่มีสปอนเซอร์นะ แต่ว่าถ้าสปอนเซอร์อยากเข้าก็เข้าได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาโชว์ตัวน้องกันดีกว่านะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นถุงกระดาษที่ได้มานะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องน้องนะคะ ไซส์แบบ เล็กมาก นี่ให้เทียบนะคะ ไซส์เล็กมากจริง อันนี้จะเป็นถุงผ้าน้องเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีสายโซ่เป็นสีทองนะคะ นี่ จะบอกว่าสายก็ค่อนข้างยาวอยู่นะ แต่ว่าก็ได้อยู่สำหรับสะพาย cross body อย่างเงี้ยน่ารักมาก แล้วก็สายตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ นี่มันจะมีเป็นกระดุมแบบนี้นะ พอเอาสายของน้องออกแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นไซส์แบบกระเป๋าตังเลย สามารถใช้เป็นกระเป๋าตังได้นะคะ นี่ ข้างในตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ข้างในจะเป็นหนังกำมะหยี่นะคะ สีน้ำตาล ตัวซิปก็คือจะเป็นสีทองเหมือนตัวอะไหล่มันเลยนะคะ เป็นสีทอง เนี่ยเป็นกระเป๋าตังค์จริงๆเลย มีช่องใส่เหรียญด้วยเด้อ น่ารักนะเอาจริง ก็คือเหมือนกับซื้อกระเป๋าตังค์มาใช้ แต่ว่าได้สายเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าวันไหนแบบรีบเร่งขี้เกียจแบบอยากคล่องตัวพกของน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาน้องใบนี้นะมาใส่สายสะพายแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ถือว่าแอบสะดวกเหมือนกัน แล้วก็ราคาก็เหมือนซื้อกระเป๋าตังค์แบรนด์เนมทั่วไปอะนะคะ น้องมีความน่ารักมากจริงๆ นี่ต้องให้พูดรอบที่10ร้อยล้านแล้วนะคะ คือใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองอีกแล้วนะ แล้วก็น้องมีความแบบเป็นสีดำนะคะ ใช้งานง่าย เหมาะกับให้เป็นของขวัญนะคะ หรือว่าซื้อใช้เองก็ได้อยู่นะไซส์ของน้องใบนี้นะคะ ก็คือแพรคิดว่าไซส์ใกล้เคียงกับแบรนด์ jacquemus นะคะนี่แพรไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะเดี๋ยวแพรจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็น้องจะเป็นใบที่มีลักษณะเป็นหูหิ้วใบเล็กๆ มีหลากสีเลย น้องใบนั้นก็คือจะฮิตมากๆ มีอยู่ช่วงหนึ่งแพรเคยแอบอยากได้อยู่ แต่ว่าก็คิดว่าตัดสินใจไม่ซื้อนะคะ เพราะรู้สึกว่าน้องเป็นกระเป๋าแบบแฟชั่นอะแต่พอดีว่าได้น้องใบนี้มาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มชอบกระเป๋าใบเล็กแล้วนะคะ เพราะว่าเทรนด์กระเป๋าจิ๋วมันก็มาแรงนะคะ เหมือนอย่างที่แพรบอกไปเลยในคลิป Bottega นะคะ ก็ไปตามดูกันได้นะคะ สรุปนะคะสำหรับน้องใบนี้นะ แพรก็แนะนำว่าเหมาะกับคนที่ชื่นชอบในกระเป๋าใบเล็กนะคะ ไม่อยากพกอะไรเยอะ หรือว่าคนที่รู้สึกว่าอยากได้กระเป๋าที่ใช้สำหรับเป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ไม่ได้เน้นการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าน้องๆ พี่ๆ คนไหนกำลังเริ่มอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอยากเริ่มซื้อกระเป๋าใบแรกอะไรแบบเนี้ยแพรก็รู้สึกว่า boyy ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะว่าด้วยราคาน้องที่ไม่ได้แรงมาก แล้วก็มีหนังที่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ unique นะคะ คือเห็นปุ๊บแล้วรู้ว่าเอ้ยอันนี้คือ boyy เนี่ยเห็นลักษณะเป็นเข็มขัดแบบเนี้ยก็เห็นรู้เลยเฮ้ยอันนี้ boyy นะแพรก็รู้สึกว่าดีไซน์มันก็ดีด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแพรเองนะคะ แพรจะใช้น้องใบนี้นะเวลาแบบไปในที่ที่ไม่ได้ต้องพกของมาก เช่น เวลาไปต่างจังหวัดนะคะแล้วไปเที่ยวอย่างนี้เนาะ แพรก็จะพกน้องไปเวลาไปกิน breakfast อะไรแบบนี้คือไม่ได้เน้นแบบพกของเยอะอะคือแค่ไปแป๊บๆแล้วก็กลับขึ้นมาอะไรเงี้ย แพรก็โอเคพกน้องใบนี้ไป หรือว่าถ้าเกิดวันไหนอะไปคาเฟ่แบบแวะแบบแป๊บเดียวซื้อกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็พกน้องใบนี้ไปได้นะคะ หรือว่าในเคสที่อยากพกของจริง ๆ แต่อยากใช้น้องใบนี้นะคะ แพรก็พกน้องไปแล้วก็พกถุงนะคะ ถือถุงกระดาษเนาะแบบใส่ของเข้าไปข้างในอะไรแบบนี้นะคะพกถุงแยกต่างหากเพราะว่าน้องมันใบจิ๋วอะใส่ของไม่พอนะคะเอาแล้วก็แอบเมานิดนึงนะคะ แพรก็จริงๆแล้วอะมีกระเป๋า boyy อีกเหมือนกันอีกหนึ่งใบที่บ้านนะคะ คือจะเป็นรุ่นที่ฮิตมากๆเมื่อก่อนสมัยแบบ boyy ฮิตใหม่ๆเลยอะจะเป็นชื่อรุ่นว่า slash นะคะ boyy slash รุ่นนั้นจะเป็นแบบกระเป๋าเป็นฝารูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะเดี๋ยวแพรขึ้นรูปให้ดูนะคะ ซึ่งน้องใบนั้นอะแพรจะบอกว่ายุคนั้นคือฮิตมากจริงๆอะคือถ้าใครไม่มีอะไม่ได้คือต้องมีทุกคนนะคะ แพรมีเป็นไซส์เล็กหน่อย แต่ว่าน้องใบนั้นนะน้องขึ้นราทุกน้องขึ้นราทุกคนคืองงงแบบงงมากว่าเฮ้ยทำไมหนังเขาเป็นแบบนี้สำหรับรุ่นนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะมีการพัฒนาหนังขึ้นมาแหละแบบหนังคุณภาพมันจะโอเคขึ้นเยอะนะคะ ตอนสมัยนั้นนะแพรไม่รู้ว่าเป็นที่หนังหรือเป็นที่อะไรนะ แต่คือน้องอะขึ้นราจริงคือแพรเก็บไว้ในถุงผ้าเขาด้วยนะ แล้วก็เก็บในลิ้นชักในห้องนะคะ เปิดมาทีอ้าวน้องขึ้นรางงจ้า คือแบบเฮ้ยตกใจตอนนี้คือหลังจากทำความสะอาดน้องแล้วก็คือไม่กล้าหยิบน้องมาใช้อีกเลยนะคะ เพราะว่าน้องเคยขึ้นราก็แบบไม่กล้าใส่ของไม่กล้าใส่อะไรเงี้ยนึกออกไหมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้าใครเคยเจอปัญหานี้ก็คุยกับแพรได้นะคะ แพรก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องนะคะ ก็ยังเสียดายอยู่แล้วก็ let it go แล้วกันมันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยป้ายยาเพื่อนๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ